You should tell us we get home. A farm. Hey, come, come, girl. Come on. Ah, beautiful today, girl. Look at that. Look at that. Uh-huh. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้บรรยากาศนอกบ้านกันดีสดชื่น ดูค่ะ กำลังแทงยอดตุบุติบิขึ้นมาค่ะ ถั่วและสุกินี่ของแม่บ้านที่แม่บ้านเพาะไว้เนาะ กำลังแทงดินขึ้นมาค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่บ้านจะพาดูที่แม่บ้านสั่งของออนไลน์มานะคะ เขาเพิ่งมาส่งตะกี้นี่ เดี๋ยวจะพาออกไปดูอยู่หน้าบ้านสามกล่องอยู่โรงจอดรถสามกล่องนะคะนะ โอ้ยดีใจจะได้ทำสวน ลูกสาวคนโตแวะมาหาก่อนไปพาคลอดลูกชายนะคะเพื่อนๆค่ะ จะได้เห็นหน้าหลานและเพื่อนๆที่รักค่ะ ดูน้องหมากุกกี้กับลูกห่วมนะ จะได้เห็นน้องน้อยออกมาเห็นไหมนั่งฟังรั้วสวนกระถางผักมาแล้วนะคะแม่บ้านเป็นสั่งเป็นอลูมิเนียมประมาณเนี่ยค่ะ สั่งมาสี่สี่ชิ้นแล้วก็ลวดเมล็ดพันธุ์ผักที่เพาะไว้อาทิตย์ที่แล้วก็แทงขึ้นมาแล้วค่ะ เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วค่ะ มาทางนี้วันนี้เขาก็มาส่งเรียบร้อยค่ะ แม่บ้านสั่งอ่ารั้วทำสวนครัวมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ มาส่งวันนี้เนาะค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วแม่บ้านสั่งมาด้วยกันทั้งสามสามแพ็คนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยจะเป็นรั้วประมาณเนี้ยค่ะ เป็นนะคะแม่บ้านจะสั่งมาประมาณนี้เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆแม่บ้านจะเอาออกไป ไปทำรั้วค่ะ อ่าแพ็คหนึ่งเนี่ยก็มีสิบสองสิบสองแผ่นนะคะ มีสิบสองชิ้นค่ะสิบสองสิบสองสิบสองโอ้ยแม่บ้านรออากาศดีๆ เดี๋ยวมาช่วยแม่บ้านทำสวนทำรั้วกันเนาะค่ะ ปีนี้จัดหนักค่ะ ดูโอ้ยแม่บ้านอดใจรอไม่ไหวค่ะ แพ็คหนึ่งกับเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ จะประมาณนี้เห็นอยู่ข้างในอยู่น้อยเดียวนะคะ แพ็คหนึ่งเนี่ยค่ะ มีอยู่สิบสามชิ้นนะคะ แพ็คหนึ่งนี่แม่บ้านสั่งมาในราคาร้อยสามสิบห้าเหรียญค่ะร้อยสามสิบห้าเหรียญเนี่ยแพ็คเนี่ยค่ะสิบสามชิ้นนี่ร้อยสามสิบห้าเหรียญสามแพ็คทั้งหมดก็อืมสามร้อยกว่าเหรียญค่ะ มาทางนี้น้องหมากุกกี้น้องณลินหยุดเรียนค่ะ วันนี้เตรียมตัวจะออกไปแข่งขันซ้อมกีฬาค่ะ กีฬาวิ่งเช่นเคยค่ะ ส่วนลูกสาวคนโตก็อยู่โรงพยาบาลค่ะ วันนี้ไปผ่าคลอดค่ะ วันนี้น้องพี่สาวน้องณลินไปผ่าคลอดลูกชาย ลูกชาย โอ้ย จะได้เห็นหน้าหลานแล้วแม่บ้านก็นั่งรอฟังข่าวว่าจะได้เข้าห้องผ่าตัดตอนกี่โมงเนาะค่ะเนาะปู่แม่ย่าแวะมาหาจะพากันไปงานโรงเรียนของน้องณลินนะคะ น้องณลินจะพากันเล่นคอนเสิร์ตให้ผู้ปกครองดูนะคะปะไปเจอกันที่โรงเรียน high school เลยเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ไปเลยค่ะพ่อปู่แม่ย่ามาถึงเรียบร้อยค่ะพ่อปู่พาน้องหมากุกกี้ออกไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวแม่บ้านจะส่องให้ดูอยู่หน้าต่างนะคะ Make video with Grandpa and Cookie.
I use the bathroom.
โรงเรียนนะคะ High School ค่ะ
Term starts again soon. Like in five days. I think you're still early.
A farm.
Look at that sunset, so beautiful.
Yeah. Oh, wow. You always get the good ones, huh?
Uh, as soon as it was over.
Watching.
คอนเสิร์ตดันกลับบ้านค่ะ พ่อปู่แม่ย่าก็มาดูณลินเล่นคอนเสิร์ตดูโรงเรียนค่ะ
Similar, <laughs> probably. Just different.
คือเก่าล่ะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะมาถึงบ้านแล้วก็น้องหมาเนี่ยล่ะค่ะพาน้องหมาเข้าห้องน้ำทำธุระคือเก่าค่ะ ชีวิตนี่ล่ะค่ะเลี้ยงหมาก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ไปไหนมาไหนแล้วก็เป็นห่วงแต่น้องหมา เวลาเพิ่นปวดเยี่ยวปวดทำธุระเพิ่นเนี่ยค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศน่ะลมหน่อยนึงนะคะวันเนี้ยนั่นแหละ วันนี้ พาชมบรรยากาศโรงเรียนที่น้องณลินไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะ ให้ผู้ปกครองดูน้องณลินดีใจมากอย่างค่ะพ่อปู่กับแม่ย่าแวะมาดูเล่นคอนเสิร์ตค่ะ วันที่สิบสองนี่พ่อปู่กับแม่ย่าก็จะบ่อยู่แล้วค่ะ จะไปเที่ยวอีกแล้วค่ะ จะไปญี่ปุ่นค่ะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นประมาณสามอาทิตย์ค่ะ แต่ละปีโอ้ยไปดูบ่ค่อยได้เจอกันค่ะ ช่วงโควิดหายนี่เล่าไปบ่อยค่ะ ไปเที่ยวบ่อยค่ะ ดูค่ะตูมดอกไม้ก็เริ่มตูมขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะซากุระสีขาวนะคะ อืม บรรยากาศก็สุดยอดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่ะแม่บ้านก็สั่งรั้วจะทำสวน แล้วก็สั่งกระถางอลูมิเนียมเนาะค่ะมาทำแปลงผักค่ะว่าจะไปถึงไหนกันเนาะค่ะนะเดี๋ยวแม่บ้านก็ จะได้ลงมือแล้วค่ะแม่บ้านจะทำจุดข้างหลังนะคะ ตรงโขดหินนะคะแม่บ้านจะเอารั้วไปตั้งตรงนั้นเนาะค่ะบ่ให้กวางป่ากินค่ะแม่ปางทำสวนทุกปีบ่เหลือกินเพราะกวางป่าเยอะมากค่ะ กวางไปกินหมดค่ะพองอกขึ้นมา กวางก็มาแล้วค่ะ มาตะเวนกินนะคะเนี่ยเหมือนกับดอกไม้เหมือนกันค่ะ เวลาดอกสวยๆถ้าเราบ่สเปรย์ อ่าบ่ให้กวางกินนี่บ่เหลือค่ะบ่ได้เชยชมแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ตามพื้นดินนี่ดอกมุงดอกไม้สปริงก็เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วนี่คืออาเรียมของแม่บ้านนะคะ ดอกอาเรียมค่ะ เป็นหัวสีม่วงๆกลมๆใหญ่ๆนะคะแม่บ้านชอบมากค่ะ โอ้ยแต่ได้พูดแล้วก็พูด <laughs> บ่หยุดได้แม่ปังนี่ชอบพูด อ่าพ่อปู่กับแม่ย่าก็ เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็กลับแล้วเพิ่นมาดูน้องณลินเล่นคอนเสิร์ตเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยว เข้าบ้านไปหา พูดคุยกับพ่อปู่แม่ย่าจักหน่อยก่อนเพิ่นจะกลับบ้านเนาะค่ะน้องหมาก็ได้เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วกุ๊กกี้ come on girl นั่นน่ะ เวลาแม่บ้านออกไปข้างนอกแม่บ้านก็ให้เพิ่นอยู่บ้าน ผู้เดียวนะน้องหมาเพิ่นก็อยู่นั่นแหละค่ะ บางครั้งถ้าเราไปหลายชั่วโมงแล้วก็เอาลงไปห้องใต้ดินค่ะ เพราะว่าห้องใต้ดินเพิ่นมีที่วิ่งเนาะค่ะ ถ้าวันไหนไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ให้ลูกสาวหรือให้ป้าเป็นคนดูเนาะค่ะเนาะสลับ สับเปลี่ยนกันดูค่ะถ้าบ่มีคนดูก็ไปพุ่นละโรงแรมหมาเนาะล่ะค่ะ Come on Cookie go in see Grandpa and Grandma come on นั่นน่ะเอ้ย บอกว่า Grandpa and Grandma นี่เฮ้ยๆล่ะเพิ่นเนี่ย Come on girl.
They, the only ones that go there at all is Kevin and Chrissy. And Kevin seems to have a lot of the same hobbies as Tony, so they
Yummy Cookie is yummy Huh
seem to do a lot together.
Yummy.
And, um,
<laughs> Look at that to you the hand.
but they do go down to the Cape. Now that's perfect. That's an hour and a half away.
Yeah, you can hop in the car and go.
And you got a beautiful house that's, you know, like a three minute walk to the ocean.